นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับ ชี้เห็นว่า Bitcoin ในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดแบบเดียวกับทองคำและการเกิดแบบเดียวกับทองคำมันจะมีปัญหาอะไรบ้าง จากในอดีตเดี๋ยวเราไปรับชม หลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับ เรามาเข้าหัวเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin จะประสบปัญหาเดียวกับทองคำในอนาคตอย่างแน่นอน มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น นะครับ รวมถึง ปัญหาของ Stablecoin อาจจะถูกกวาดล้าง มันมี2ปม2ปัญหาด้วยกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปชมเนื้อข่าวด้วยกัน ในเนื้อข่าวเขาบอกว่า Paul Krugman นะครับ นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล ผู้ได้รับความสนใจจำนวนมากนะครับ จากวงการของคริปโตเคอเรนซีหลังจากที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทวิตเตอร์ เขาวิพากษ์วิจารณ์ Bitcoin และตลาดคริปโตนะครับเคอเรนซีหลายครั้ง แต่ครั้งล่าสุดเขาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง จากการทวิตข้างต้นนะครับครุกแมนได้กล่าวยกย่องบทความวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าเกรย์ การ์ตันนะครับและ เจฟฟรีย์ จาง ที่มีชื่อว่า Timing Wildcat นะครับเราก็ Stablecoin ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย พร้อมกับแสดงความคิดเห็น เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ ทั้งคู่ได้เขียนลงไปในบทความ คุกแมนได้เปรียบเทียบเหรียญ Stablecoin กับธนาคารแบบดั้งเดิม โดยเขาตั้งข้อสังเกตว่า Stablecoin เป็นเพียงแค่ระบบธนาคารในเวอร์ชั่นเสรีเท่านั้น นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับ ได้กล่าวอธิบายภายใต้การธนาคารแบบเสรีนี้ ธนาคารได้มีการออกธนบัตรเป็นของตัวเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะมีหลักประกันเป็นเงินดอลลาร์อยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามครุกแมนนะครับ ได้ชี้ให้เห็นถึงความจริงว่า ระบบยังอยู่ภายใต้วิกฤตและความเสี่ยงที่ว่ามันอาจจะล่มสลายได้ไม่ต่างอะไรจากเงินดอลลาร์ ฉะนั้นมีอีกโจทย์นะครับ มีทั้งหมด2โจทย์คือ Stablecoin อาจจะล่มสลายเลยก็ได้ อีกโจทย์หนึ่งคือว่า Bitcoin เนี่ย อาจจะประสบปัญหาเดียวกับทองคำและประสบปัญหาด้านไหน เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม คุกแมนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin ว่ามันประสบปัญหาเช่นเดียวกับทองคำในคำพูดของเขาเขาบอกว่า Bitcoin ประสบปัญหาเช่นเดียวกับทองคำนะครับ ผู้คนอาจจะคิดว่ามันเป็นเงิน แต่มันขาดคุณสมบัติในการเป็นสกุลเงินที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง คุณไม่สามารถนำมาใช้ในการทำธุรกรรมได้ คิดซะว่าคุณกำลังซื้อรถด้วยทองคำสิ จะเห็นได้ว่ากำลังซื้อของมันไม่มีเสถียรภาพเอาซะเลย นะครับคุกแมนได้กล่าวในเวลานั้น นอกจากนี้คุกแมนยังคาดเดาสถานการณ์ต่างๆด้วยว่ารัฐบาลจะมาปราบปรามคริปโตเคอเรนซีอย่างเข้มงวดนะครับยิ่งกว่า ที่ ทองคำเคยเกิดขึ้นมา ในช่วงศตวรรษที่ 1930 และนั่นอาจจะทำให้ Bitcoin รวมถึงเงินสกุลดิจิทัลอื่นๆไม่สามารถบรรลุบทบาททางเศรษฐกิจที่สำคัญได้ ผมก็ไม่ได้บอกนะว่า Bitcoin มันจะบรรลุบทบาทในเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่ผมบอกว่า Bitcoin คือหน้าฉากของ เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีหรือเงินสกุลดิจิตอลต่างหากล่ะ ส่วนตัวของคุกแมนนะครับคุกแมนเชื่อว่า Bitcoin มันเป็นงี้ Bitcoin มันเป็น illegal มันเป็น ความเถื่อนนะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย รัฐบาลจะมาปราบปรามแน่นอนแต่คุณต้องเข้าใจว่า Bitcoin ไม่มีใครปราบปรามได้เพราะว่าผู้ก่อตั้งหรือผู้สร้างไม่มีต่อไปแล้วแต่เหรียญอื่นไม่แน่นะครับเหรียญแอลคอยอย่างอื่นไม่แน่แต่ Bitcoin ไม่มีทางทำลายได้ รัฐบาลพยายามมาแล้วนะครับแต่ไม่มีทางทำได้เพราะระบบมันเป็นแบบกระจายศูนย์ มันควบคุมไม่ได้มันไม่มีตัวผลิต มันไม่มีต้นกลางการผลิต มันไม่มีคนที่ออกคำสั่ง มันไปตามระบบของมันเองนะครับแล้วมันก็กระจายอำนาจคือมันอยู่ทุกที่ ที่คนยอมรับมัน ฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถทำลาย Bitcoin ได้ผมต้องบอกเลยว่าก็คือ คุณนะครับ ต้องหยุดเศรษฐกิจทั้งหมดเลย ถึงจะหยุด Bitcoin ได้ ไม่มีทางนะครับเพราะ Bitcoin ยังไงมันก็คือระบบ decentralized นั่นแหละ Bitcoin ยังไงก็คือสินทรัพย์ที่มาในโลกอนาคตแต่มันจะมาเป็นสินทรัพย์นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมไม่เชื่อเรื่องของ Bitcoin จะมาเป็นเงินสกุลนะครับเพราะมันขาด คุณสมบัติตรงนั้นจริงๆแต่ทำไมเอลซัลวาดอร์ถึงเป็นหมากตรงนั้น ในการเป็นสกุลเงิน ก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่มีเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีใดนะครับหรือเงินสกุลดิจิตอลใดที่เข้มแข็ง พอที่จะ ตรึงค่าจนกลายเป็นทองคำได้ ฉะนั้นประเทศเหล่าประเทศต่างๆเนี่ยมีการพิมพ์เงินมามากมายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดหนี้สาธารณะมากมายอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางธนาคารกลาง ผลการเกิดหนี้นะครับก็ทำให้การพิมพ์เงินเนี่ยมันเกิดหนี้มหาศาลและประเทศที่จะตายก่อนคือประเทศที่ตามค่าเงินดอลลาร์ ฉะนั้นอย่างเอลซัลวาดอร์จึงมีการใช้ Bitcoin นะครับเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์นี่ มันสามารถแปรสภาพได้ง่ายมันสามารถเปลี่ยนแปลงการยอมรับได้ง่ายกระจายตัวได้ง่ายใช้ได้ง่ายใช้ได้ง่ายกว่าทองคำคนถึงเอา Bitcoin นะครับมาเป็นสกุลเงินชั่วคราวแทน เพื่อจะให้มันเนี่ย เหมือนกับทองคำในอดีตเหมือน 1930 นั่นแหละนะครับที่มีการใช้ทองคำในการซื้อแลกเปลี่ยนได้ แต่ Bitcoin มันง่ายกว่านี้นะครับ คุณลองคิดดูคุณจะหิ้วทองคำไปแล้วก็ไปที่ธนาคารอะไรสักอย่างแล้วคุณแลกเงินมาโอ้โห เงินลองคิดดูนะครับว่าทองคำก้อนหนึ่งสมมุติว่าสัก 30,000 40,000 สินะครับเอาไปนะครับออกจากธนาคารคุณก็โดนปล้นอยู่ดี แต่ Bitcoin มันพกพาง่ายนะครับพกพาสะดวกแล้วมันแปลงสภาพง่ายฉะนั้น Bitcoin ก็ยังเป็นสินทรัพย์ ที่สำคัญอยู่แต่มันไม่ได้เป็นเงิน ฉะนั้นการที่จะโดนปราบปรามผมต้องบอกเลยว่าคือคุณต้องชัตดาวน์เศรษฐกิจทั้งหมด ไม่มีทางนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีทาง แต่ Bitcoin จะเจอการปราบปรามจากรัฐบาลอย่างแน่นอนและการควบคุม ของรัฐบาลที่การออกกฎหมายในการควบคุม Bitcoin ครั้งใหม่เนี่ย ใน ปลายปีนี้หรือปีหน้า ก็จะว่ากันอีกทีนะครับว่าบทบาทเนี่ยที่รัฐบาลจะเข้ามาควบคุม ใช้อะไรบ้าง แต่ผมเชื่อว่า Bitcoin ไม่มีทางนะครับไม่มีทาง ที่จะสูญหายไปได้เลย แม้รัฐบาลจะมีการปราบปรามแต่ Stable Coin ก็ยังมีสิทธิ์นะครับถ้าเกิดทางสหรัฐนะครับแล้วก็ทางทั่วโลกเนี่ยใช้เงินสกุลกลางนะครับที่เป็นดิจิตอล นะครับคือเงินแบบดิจิตอลดอลลาร์ดิจิตอลหยวน ไทยบาทหยวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บาท ดิจิตอลบาทอย่างเงี้ยนะครับก็ได้หมดเลย ฉะนั้น stable coin มันก็แค่อยู่ในวงการของมันนะครับ คืออยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีมันจะไม่ไปในที่อื่นนะครับนอกจากว่า คนจะยอมรับมันจริงๆมันก็ว่าไปอีกเรื่องแต่สำหรับเงินพวก stable coin นะครับมันก็ยังคงอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเงินของรัฐบาล ทางธนาคารกลางนะครับของแต่ละประเทศออกมาก็จะลดบทบาท stable coin เท่านั้นเองแต่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีไม่มีทางที่จะโดนทำลายได้และผมมั่นใจมากขนาดนั้นฉะนั้น Bitcoin นะครับก็จะโดนปราบปรามโดยรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับแต่มันจะไม่มีวันตายผมพูดแล้วนะครับและทุกคนก็อยากจะคว้ามัน ผมบอกงี้นะว่าทุกคนก็อยากจะคว้ามัน เพราะว่า Bitcoin นะครับใครก็อยากจะควบคุมมันแหละ แล้วฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะว่าวาฬนะครับกำลังในปีนี้เข้ามาในภาคของคริปโตเคอเรนซีทำให้ตลาดของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเกิดความวุ่นวาย เกิดการควบคุมนะครับโดยคนไม่กี่กลุ่มฉะนั้น Bitcoin เนี่ย จะสามารถโดนควบคุมโดยคนไม่กี่กลุ่มได้ แต่ผมไม่ได้หมายความว่า Bitcoin มันจะโดนทำลายได้นะครับ มันไม่มีทางโดนทำลายนอกจากชัตดาวน์เศรษฐกิจนะ แต่ว่ามันถูกควบคุมเพียงไม่กี่คนมันสามารถเป็นไปได้ในขณะนี้นะครับที่เทคโนโลยีหรือวงการคริปโตเคอเรนซีกำลังพัฒนาอยู่ สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไง Bitcoin สามารถที่จะโดนทำลายได้หรือไม่โดยจากรัฐบาล ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับ ฉะนั้น ถ้า ให้ความเห็นด้วยกันนะครับ1นะครับคือ Bitcoin ไม่สามารถทำลายได้2คือ Bitcoin สามารถที่จะทำลายได้ เอายังไงกันแน่นะครับ และผมเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยในโจทย์สุดท้ายนะครับจะสามารถบรรลุ ผลทางเศรษฐกิจหรือบทบาททางเศรษฐกิจได้แน่นอนแต่ในบางรูปแบบเท่านั้นฉะนั้นในคำพูดนี้เป็นลบมากเกินไปนะครับ ต้องมองใหม่นะครับว่า Bitcoin เนี่ย สามารถบรรลุ บทบาททางเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนแต่ในรูปแบบไหนเราว่ากันอีกที ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่พวกท่านได้ ติดตามชมด้วยกันนะครับแล้วผมก็หวังว่า ในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี้ยนะครับก็เป็น คอนเทนต์หลักในเรื่องของเรานะครับและผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community ครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลย พอเราก็หวังว่า ผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะสามารถที่จะติดตามเราได้นะครับโดยผ่านกลุ่ม Line นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม Line นะครับก็จะมีกลุ่ม Line มี Blockdit มี Facebook มี YouTube โดยเฉพาะกลุ่ม Line นะครับก็จะเป็นกลุ่ม Cryptocurrency Community ตอนนี้มีเรา 3 กลุ่มนะครับ และตอนนี้ในกลุ่มที่ 2 ก็ยังหาสมาชิกเพิ่มนะครับก็สามารถเข้าไปได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายมันเป็นช่องทางใน Community นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cryptocurrency ด้วยกันและผมหวังว่า ช่องของเราจะมูลไปด้วยกันกับ COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ